ไอ้ซอมบี้นั้นมันยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย ช่างเถอะแต่ตอนนี้ฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้ไปก่อน น่าจะอยู่แถวนั้นละ รายงานมาด้วย รายงานเนี่ยมันบอกว่าซอมบี้อยู่ตรงนู้นสินะ โอเค เดี๋ยวจ้องหลบไว้ก่อน ยังไม่มาเห็น ซอมบี้เต็มเลย อยู่ไหนวะเนี่ย มีปืนอยู่ ที่ได้มาจาก ศูนย์บัญชาการของเรานั่นแหละ นี่ไง เราขึ้นมา ฮึบ ฮึบ เนี่ย โอเค เย้ เย้ โอเค ฮึบ นี่นะใช่ไหม เฮ้ยนี่นะ นี่โดน ไปเลย นี่นะ นี่นะอุ้ย โอ้โอ้ฉันโดนกัดแล้ว ทำไงดี ฉันต้องใช้ โอเค โอเคฉันกินปุ๋ยจนหายแล้ว เอาละเราสู้กับซอมบี้ต่อ อุ๊ย โอ้โอ้ยอยู่นั่นไง เอ้ยเอ้ยออกไปนะออกไปนะ เอายิงปืนไม่ติด ยิงเลย ปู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 ว้าย ตายไปแล้วตัวนึง เอ้ยออกไปอะ ยิงยิง ว้า เอ้ยยิงยิงยิง ไม่ตายเว้ยว้า อุ้ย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  จะกัดกูจะกัดกูจะกัดกู เออ ไม่โดนได้ไงวะแหว เบอร์ โอ้ย เฮ้ยนี่นะ ว้า เย้ ไม่โดนอีกว้าวว้าว นี่ เฮ้ย แก นี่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 โอ้ยอุ้ยขากูขากูขากูอะฮอย นี่มัน โอ้ ขาฉันเกือบไปแล้ว แต่ขาฉันโดนยิง ฝีมือตัวเอง ทำไงดีอะเนี่ยไม่มีปืนแล้วด้วยอะโอ้ ซอมบี้มันน่าจะมาเรื่อยๆเลยมั้งเนี่ย ก็ขอดูนั่นสิ นั่นไงมาเต็มเลย โอ้ my god ทำไงดีเนี่ย ไม่มีอาวุธแล้ว ทำไงดีล่ะ เฮ้ยเพื่อนหลบไป ฮึบ ฮึบ เฮ้ย หายแล้วไม่รู้ตัวแล้วเพื่อน เอ้า ก็อย่างน้อยก็จัดการซอมบี้ไปได้ตัวหนึ่งแล้วแหละ อ่ะเดี๋ยวฉันช่วย hand to hand ให้โอเคไหม ได้เลยเพื่อน ไปเราไป hand to hand กัน ฮึบ ยะ ฮึบ ฮึบ อ๋อฮึบ ฮึบ โอ้โอ้ฉันโดนกัดฉันโดนกัดอีกแล้วโอ้ นี่นะ เพื่อนหนีไปซะฉันจะถ่วงเวลาไว้ อย่า ไม่นะเพื่อน แต่ดีนะที่ฉันไม่ได้โง่เหมือนมันอ่ะอย่างน้อยฉันก็เตรียมของ โอเค นี่ไงของที่ฉันบอกนี่มีปืนด้วยเป็นไงเล่า แก ตายอย่างแน่นอน ไปกัน ฮึบ ฮึบ ฮึบอย่า ฮึบ แบ แบ เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ ฮึบอยู่ ฮึบ ฮึบปิ้ว เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ นี่นะ โอ้ แล้วก็นี่นะอุ้ยไม่โดน อุ้ยอุ้ยมันกัดฉันแล้วนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยนี่นะ โอ้ยไม่นะ แบ